มาวันนี้เราจะมายืนยันกันถึงแอปของเรานะคะ แอปอย่างที่รู้กันคือพี่ตุ้ยทำอยู่ eat twenty-four mall นะคะ
ของร้านเพชรคุณปนัดดาอายุ สี่สิบสี่ ปี
มันเป็นตลาด
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ออนไลน์ แอปออนไลน์ก็จริงอะค่ะ
สี่โมงเย็น
แต่ว่า
ลูกค้า
ของเรามันจะเป็นแบบ
แล้วก็นัดเข้ามาดูสินค้า
คือ มันจะพูดยังไงอะมันเหมือนกับว่าของเราอะมันจะเกิดสร้างขึ้นมาเพื่อช่วย
น่าจะเป็นยามาฮ่าสีเทา
พ่อค้าแม่ค้าต่างๆอะค่ะ เพื่อให้มีที่ค้าที่ขาย
หลายชิ้นจะเอาไปขายที่ต่างจังหวัด
หรือเกษตรกรท่านใดอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพาะปลูกต้นไม้อะไรไว้เงี้ยค่ะ ก็สามารถนำมาวาง
ประมาณ ยี่สิบห้าวง
ในแอปของเราได้ เมื่อเพราะว่ามันจะได้กระจายไปทั่วประเทศอะนะคะ อย่างน้อยถึงค่ะ
มาให้เลือกเยอะแบบนี้
จริงแหละ มันส่งออกได้
นี่แล้วก็เลือกใหญ่เลย
มันมีบริษัทที่จะส่งออก แต่ถ้าผลิตของเราผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ
ทีนะคะ
ที่ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงการส่งออกเนี้ย
แต่คนนี้บอกว่ายังไงพี่หมวย
มันแต่มันอาจจะมี
นี้มันเต็มโอนไม่ได้แล้ว
อย่างอย่างของสินค้าจังหวัดนี้นะคะ ก็จะมีส่วนนี้มีอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อีกสอง
แล้วอีกจังหวัดหนึ่งเขาต้องการ
ของแล้วกัน
ต้นไม้หรือว่า
โอนจะได้แฟร์
พืชพันธุ์อะไรแบบแบบเนี้ย แต่ของเขาไม่มีเงี้ยเขามามองในแอปเราแล้วมันมีเงี้ยค่ะ มันก็เขาก็จะสามารถสั่งสั่งกันได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ยนะครับแล้วกลับออกไปเนี่ย
แล้วของเราอะนะคะเขา
ดูท่าทีมีพิรุธนะเพราะลูกค้าเนี่ย
เขาการันตีมาแล้วค่ะว่ามีแอปเดียวในโลกอะค่ะ ที่บริหารจัดการแบบสหกรณ์นะคะ ในทางออนไลน์อะนะคะ เพราะส่วนใหญ่สหกรณ์นี่ก็จะบริหารกันแบบออฟไลน์
เป็นแหวนเพชรมรกต
แต่ แต่แอปของเรา
ราคาเนี่ย
บริหารจัดการแบบออนไลน์ เป็นบริหารจัดการแบบ
ศูนย์จุด
Union Network หรือสหกรณ์
พันเก้าร้อยอีกหนึ่งวงนะฮะแล้วก็มี
คือ
เม็ดเดียวเตยหัวใจ
คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนใดคนหนึ่งร่ำรวย
สองพันเก้าร้อยบาท เนี่ยครับ
ชั้นล่างทำงานชั้นเพื่อไปดันชั้นบนให้ขึ้นไปเป็นระดับชั้น วี ไอ พี อะไรพวกเนี้ย เอส เอ็ม แอล
เขาไม่ได้ก่อเหตุที่
เอ็กซ์ แอล ต่างๆนะคะ ที่ที่
ไปดูข้อมูล
ที่เขาเขามีกันอะ
หลายครั้ง
นี่นี่นี่เห็นไหม
แต่แอป อี ทเวนตี้โฟร์ เนี่ยมาค่ะ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall เนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้พฤษภาคม
เป็น มันก็เป็น
ใช่ไหมคะ
เอ็ม แอล เอ็ม ระดับหนึ่งอะนะคะ แต่ ไม่ได้ดันให้คนขึ้นไปรวยได้คนเดียว ไม่ได้ดันให้คนขึ้นไปโตได้คนเดียว
ยี่สิบเก้านะ
ทุกคนทำงานแล้วทำกันเป็นทีม
ทีมงานบอกมียี่สิบเก้าพฤษภา
นำปันผลมาแบ่งกันเฉยๆ นั่นคือปันผลระบบสหกรณ์เขาก็คือปันผล
ก่อเหตุ
ถูกไหมคะ
มิถุนายน
ท่านที่ผู้มีประกอบการเนี่ย ผู้ผู้ประกอบการอ่ะ
หนึ่งนะคะถูกจับ
ที่เป็นเจ้าของสินค้านะคะ ท่านก็จะได้เงินของท่านไปโดยปกติ
นี่เห็นไหม
ที่การค้าการขายนะคะโดยที่แอปจะหักจีพียี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดูชมพู เต็มเลย อ่านี่นะอ่าดูนะ
อันนี้ขายปลีกนะคะ
เออเออมันก็ดูสวยดีนะเออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ
วันนี้ฉันก็ชอบนะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเอาไปให้คนที่ขายได้คือนายหน้าท่านแรกที่ขายได้
ยี่สิบห้าวงนะ
ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
เนี่ยนะ อาจจะว่าเดี๋ยวฉันดูหน่อยสิ
และอย่างเราสมัครต่อใครมา
นี่นะขอดูหน่อยสิ
คนที่
ดูดูหน่อยนี่เป็นหนึ่งวงอ่านี่นะ
เป็น รุ่นพี่ของเราก็จะได้ไป สามเปอร์เซ็นต์
แหวนวงที่สองนะ
อย่างสมมติพี่ตุ้ยขายได้อย่างเงี้ยนะคะ
ส่วนตำรวจของร้านเนี่ยนะ
สมมติมีสินค้ามาหนึ่งชิ้นแล้วพี่ตุ้ยเป็นคนขายได้พี่ตุ้ยรับละ
เหมือนกับทำอะไรก็พยายามดูแหวน
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่พี่ตุ้ยสมัครผ่านใครมา
ค่ะ
เนี่ยฮะ
อ่า
สาม
คนนั้นก็ได้ไป สามเปอร์เซ็นต์
สามวงใช่ค่ะ
โดยที่พี่เป็นคนขายแต่คนนั้นก็ได้สามเปอร์เซ็นต์
เอาลองฟังเสียงเจ้าของร้านสักนิด
อ่ะพอ สามเปอร์เซ็นต์เสร็จ
พอ โอนปุ๊บมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลย
แล้วคนที่ที่พี่ข้างเหนือนะเขาต่อใครมาก็จ่ายไปอีกสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แบบว่า ละเอียดย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ย
ห้าคน
ก็เห็นจังหวะนึงแบบเอ้ย
เอาเป็นห้าคนทั้งตัวเราอะนะคะ
ไปแจ้งความค่ะก็
เราจะได้สามสามสาม
คนที่เขา
สาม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 สี่สิบสอง
เราอะ
สิบสองบวกกับห้าก็เป็นสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ความแบบว่ามั่นใจ
นะคะ
เอาเข้ามาใส่แมส
คือมันเป็นมันเป็นแบบ
เช็คแล้วอะไม่ใช่รถของเขานะคะ
เป็นแบบปันผลมากกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบ คือคนขายได้คุณจะได้เปอร์เซ็นต์ได้ไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของเราเวลา
อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่อะค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเจอคนที่น่าสงสัย
มันจึง
ก็อยากจะให้เช็คกล้องเลยไม่รู้
อันนั้นแหละมันถึงเป็นการบริหารแบบสหกรณ์นะคะ
ร้านอะไรเงี้ยลองลอง
และมีบางท่าน
กล้องดู
คิดว่า
ขอเข้าไปดูแล้วเจอหน้าแบบนี้ก็
แอปของเราอ่ะ
ให้ระวังเอาไว้เยอะ
เดี๋ยวก็ล้ม
นี่นะ
บางคนอ่ะนะคะที่เขาที่เขานั่นหน่อยผิดกฎหมายไหม
กุชชี่ที่ไหนนะ
ค่ะ
ผิดกฎหมายไหม
ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าของแท้
จะล้มไหม
นี่
จะมาหลอกประชาชนแล้วพอ เหมือนระดมทุนนะคะ
จะบอกว่า
พอได้ทุนพอแล้วก็ล้มอย่างเงี้ย
อะไรละ นะสูงประมาณสักร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรอายุนี่ก็สี่สิบเจ็ดปีประมาณนี้นะ
eat twenty-four mall
นี่ฮะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยยามา
ขายลิขสิทธิ์ให้กับคน
แกรนเฟียโน่ไฮบริดนะ
ให้กับสมาชิก
เนี่ยนะครับเป็นสีเทา
นะคะที่ที่อยากจะลงทุนที่อยากจะมีหุ้นส่วนด้วยเหมือนขายแฟรนไชส์นะคะเพราะฉะนั้น
ใครที่ตระเวนลักทรัพย์นะฮะ
ทุกคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไป
แล้วโดนปล่อยออกมาแล้วก็ไปก่อเหตุอีก
คือเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะ
ใส่ชื่อเห็น
คนหนึ่งล้มคนหนึ่งเลิกอ่ะ
นะคะ
อีกหลายๆคนก็คือเป็นคนเป็นเป็นผู้ถือหุ้นเป็นเป็น
เดี๋ยวเราพัก ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เป็นเจ้าของเหมือนกัน อย่างพี่ตุ้ยซื้อมาเงี้ยซื้อแฟรนไชส์เข้ามานะคะ พี่ตุ้ยลงทุนโดยการซื้อแฟรนไชส์มา พี่ตุ้ยก็ถือว่าเป็นเจ้าของคนหนึ่งในแอปนี้
ข้าวคลุกกะปิเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นพี่ก็จะเป็นเจ้าของคนหนึ่งในแอปนี้ อ่าไอ้คนที่หัว เหมือนศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะอ่าสมมุตินะ ไม่เอาละ คนคนที่เขาไม่เขาท้อนะคะเขาไม่เขาไม่อยากทำด้วยอย่างเงี้ย ออกไปเลยไม่ทำ เป็นไงคะแล้วมันจะล้มไหมเพราะสินค้าแต่ละชิ้น eat twenty-four mall มีแค่จิตวิญญาณ คือเป็นตลาด ถ้าถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการที่ที่ที่นั่นหน่อยก็คือ ก็คือเป็นตลาดอะให้ท่านเอาสินค้ามาวางอะ เขาจะล้มได้ยังไงคะ ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของตลาด ตราบใดที่ยังมีสินค้าอยู่ตลาดนั้นก็ยังขายได้ ตลาดนั้นก็ยัง ก็ยังมีให้ทุกท่านจับจ่ายใช้สอยได้ ถูกไหม แล้วแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลาย มาจากทั่วประเทศไทย ทุกท่านคิดว่า มันจะล้มไหมคะ ใช่ไหมคะ และสินค้าของของท่าน ที่พัฒนาจนสามารถส่งออกได้ เป็นไงคะถ้าคนที่เคยจะทำเรื่องส่งออกอะค่ะเขาต้องมีโน่นนี่นั่นมีแบบต้องไปติดต่อใช่ไหมต้องไปติดต่อ บริษัทโน้นบริษัทนี้บริษัทนั้นบริษัทส่งออกทั้งหลายแหล่ต่างๆนานา แต่ถ้าท่านนำสินค้าของท่านมาวางใน eat twenty-four mall ท่านไม่ต้องไปหา ท่านไม่ต้องไปจ้าง เพราะในแอปของเรามีบริษัทส่งออก และมีบริษัท มีบริษัทส่งออกมีบริษัทระหว่างส่งออกระหว่างประเทศ และมีบริษัทขนส่งระหว่างประเทศ เข้ามารวมอยู่ในแอปของเราอะนะคะ คนที่ ขายสินค้าระหว่างประเทศ เขาอยากได้สินค้าต่างประเทศต้องการสินค้าตัวไหน ของคนไทย เขาก็เข้ามาชี้แล้วสั่งไป ท่านเป็นผู้ผลิตท่านก็สามารถผลิตขึ้นมาแล้วขายได้ ถูกไหมคะ แล้วมันจะล้มได้ยังไงอ่าในเมื่อ eat twenty-four mall เป็นแค่ตลาด ไม่ได้มีสินค้าใดๆเลย ใช่ไหมคะ
เขาฆ่าตัวตาย
เหมือนเราสร้างตลาดขึ้นมาตลาดหนึ่งอะค่ะเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้ามาวางอย่างเงี้ย อืม มันก็ นั่นแหละแต่มันก็ต้องมีผลตอบแทนให้ตลาดบ้างค่าค่าน้ำค่าไฟถูกไหม